ฟันไปไหนครับ ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วครับ ฟันดิเฮ้ยไก่เต็มที่แล้วอะ เฮ้ยมันจะหลุดวันนี้หรือเปล่าเนี่ย ตื่นแล้วไปโรงเรียนแล้ว ตื่นได้แล้วครับสวัสดีครับทุกทุกคนสวัสดีครับรายการ cotton review ครับ แมว ตื่นครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะ เอ๊ะมีอะไรผิดปกติไปนะ ฟันไปไหน ฟันไปไหนครับ ฟันหลุดแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้จะหล่อแล้วเหรอครับเป็นหนุ่มแล้วเหรอครับ
หน้าฟันแท้
ฟันแท้จะขึ้นแล้วมันประงาบตั้งหลายวันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
แต่ตอนกินข้าวมันหลุดเอง
อ๋อมันหลุดเอง
อยู่โรงเรียนไม่หลุดนะครับกินข้าว
อ๋อกลับบ้านมากินข้าวแล้วหลุดใช่ไหมคะ
อย่าลืมกดติดตามคอตต้อนรีวิวด้วยครับ เป็นกำลังใจให้ต้นด้วยครับ ขอบคุณครับ